สวัสดีครับ ผมอาร์ทท่อซิ่ง อยากวิ่งคลิกครับพอร์ชนะฮะ เก้าแปดหนึ่ง จัดชุดแต่ง จี ที โฟร์ นะ โอ้โห คือลุคนี้เป็นซุปเปอร์คาร์ตัวพิเศษนะฮะของพอร์ชเลยนะครับ ก็จะให้เสียงโหดนะ ตามชุดแต่งก็ต้อง Euro Art Exhaust นะฮะ แต่ด้วยว่า เก้าแปดหนึ่ง เป็นเครื่องยนต์ หก สูบ เอ็น เอ นะฮะ ก็ต้องมีระบบวาล์วไว้ ไม่งั้นบางทีบางช่วงอาจจะรู้สึกรำคาญไปนะครับ ของเราก็เป็น custom งาน Full ซี เอ็น ซี นะครับหม้อ Euro Art Exhaust ระบบ twin valve ปลายคาร์บอนนะครับ เรียกว่าลงตัวเลยปลายใช้เป็น forged คาร์บอนนะฮะ ก็เรียกว่าสวยงามนะ เสียงโหดเปิดแล้วอัตราเร่งแรงกว่าเดิมนะ ส่วน off valve ก็เงียบนะครับ จะได้ขับใช้งานทางไกลได้ แต่เมื่อไรก็ตามที่ต้องการ performance สูงๆเนี่ยเปิดวาล์วเลยครับจบนะฮะ ใครใช้ Porsche เก้าแปดหนึ่ง นะฮะ อยากได้ชุดท่อดีๆแบบนี้มาอาร์ทท่อซิ่งครับ จัดให้ได้เลยครับวันเดียวจบครับ ขอบคุณครับ